ก็จะเป็นเครื่องยนต์เล็กเครื่องตัดไม้นะครับเนี่ยกรองสกปรกมากแล้วก็ทำการเป่าทำความสะอาดครับแล้วก็ใช้ลมเป่านะครับ ลมเป่าแล้วก็ประกอบเข้าที่เดิมนะครับ ถ้าเป็นไม่ได้ก็ซื้อเปลี่ยนใหม่นะครับใส่กรองที่จะสกปรกมากแล้วก็ทำความสะอาด เช็คไปเช็คมาครับสวิตช์เสียนะครับสวิตช์เสียเลยเปลี่ยนเป็นสวิตช์ตัวนี้ครับเพราะว่าเราไม่มีอะไร spare ครับเนี่ยเดี๋ยว ก็ตัวน่าจะเป็น ตัวนี้เสียแล้วเนี่ยมันโยกไม่ได้นะโยกไม่ดีแล้วมันแข็งครับ ก็เลยเปลี่ยนสวิตช์ตัวนี้ก็ใช้ได้เดี๋ยวให้น้องสตาร์ทให้ดู ใช้ลมเป่านะครับน้ำมันล้าง กรองบางรุ่นก็จะเป็นตะข่าย รุ่นนี้ก็จะเป็นแบบนี้ เป็นไส้กรองคล้ายๆมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆสตาร์ทนะเปิดสวิตช์แล้วก็สตาร์ทเครื่องให้ดู เสร็จแล้วนะครับอันนี้แปลงสวิตช์นะครับแล้วก็ทำความสะอาดไส้กรองก็เรียบร้อยแล้วนะครับ รุ่นนี้ก็เสียงดังมากเลย <laughs> ตอนซื้อมาใหม่ก็ดังเงี้ยเลย
สำหรับเลื่อยยนต์นะครับเราก็ทำการเปลี่ยนสวิตช์ออกแล้วนะครับเปลี่ยนจากสวิตช์โยกเป็นสวิตช์ปิดเปิดธรรมดานะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูนะครับเครื่องไม้เครื่องมือนะครับที่จะพากันไปดัดโครงรถจักรยานยนต์นะครับที่เหล็กไม่หนาจนเกินไปนะครับ
แต่แนะนำให้ใช้นะครับเหล็ก ที่มีความหนานะครับนี่จะเป็น เหล็กหนาแข็งแบบนี้นะครับพวกนี้มันจะเล็กกว่านะครับเนี่ย มันเล็กมันจะทำให้เบี้ยวนะครับจะทำให้เบี้ยว แล้วก็ไม่แข็งแรงนะครับ ดัดยากนะครับ ถ้าเป็นตัวนี้ก็สวมเข้าไปได้นะครับ แต่พอเรามาสวมฝั่งนี้นะครับ รูมันไม่ได้นะครับเนี่ย รูตรงนี้มันสวมไม่ได้นะครับเนี่ย มันสวมเข้าได้ฝั่งเดียวนะครับฝั่งนี้ก็เข้าไม่ได้นะครับ แต่ผมมาจบด้วย นี่นะครับแกน ล้อจักรยานนะครับมันเข้าได้ทั้ง ตัวรถจักรยานยนต์นะครับแล้วก็ตัวนี้ด้วยนะครับเนี่ย มัน นี่นะครับ คือมันสวมได้ทั้งฝั่งนี้นะครับ ถ้าตรงนี้มันมี ตัวกั้นนะครับเนี่ยเราก็เจียออกนิดหน่อยนะครับเจียแต่ง นี่ครับเราก็สวมเข้าไปเลยนะครับสวมเข้าไปทั้งสองด้านนะครับ มันจะแล้วถ้าเหล็กแป๊บที่มีความยาวนะครับก็จะได้เปรียบออกแรงไม่เยอะนะครับ อันนี้ถ้ามีแก๊สก็ใช้แก๊สนะครับอันนี้ผมไม่มีแก๊สนะครับผมก็ใช้ เท่าที่ผมมีนะครับ แต่แนะนำให้เป็นเหล็ก หนานะครับเหล็กหนาหน่อยนะครับถ้าเหล็กบางครับมันจะบิดจะเบี้ยวนะครับเนี่ย แค่นี้ก็เบี้ยวแล้วครับเนี่ย ถ้าเป็นเหล็กประมาณเนี้ยโอเคเลยนะครับเนี่ยอันนี้ผมจบด้วยแกนจักรยานนะครับในคลิปที่ ท่านผู้ชมได้เห็นกันนะครับ ถ้ามันมีไอตัวนูนพวกนี้ออกมาครับก็ เจียแต่งนิดหน่อยนะครับเนี่ย เจียลบๆนิดหน่อยนะครับอันนี้ผมเจียไม่สวยนะครับแค่ ดัด แป๊บเดียวนะครับ ก็มันสวมเข้าไปได้นะครับเนี่ย แล้วก็มันสวมกับตัว รถจักรยานยนต์ได้ด้วยนะครับ แต่ถ้าตัวนี้ มันสวมได้ฝั่งนี้นะครับ แต่ ฝั่งนี้ มันเล็กมันใหญ่ไม่เท่ากันนะครับ อันนี้จบด้วยแกน ล้อไม่ใช่แกนล้อแกนบันไดรถจักรยานนะครับ แบบง่ายๆเลยนะครับ แนะนำเทคนิคแบบง่ายๆ โดยที่เรา ไม่มีแก๊สดัดนะครับ ก็ดัดด้วยแรง ธรรมดานะครับ ออกแรงไม่เยอะนะครับ ถ้า ไปใช้พวกนี้มันเหล็กมันจะอ่อนนะครับ ความหนาไม่ได้นะครับ ก็ มีประมาณนี้ครับแนะนำนะครับ
ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ เผื่อที่จะไปต่อยอดหรือมีเครื่องไม้เครื่องมือทำเองนะครับ หรือจะไปจ้างช่างทำก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับก็ ไป ล้มมานะครับทำให้ด้านข้างบุบลงนะครับ เหล็กงอนะครับ ก็เลยดัด
อันนี้เป็นโครงรถของ Honda Scoopy i นะครับ ที่ เคยล้มมานะครับหรือเคยล้มมาตรงนี้จะเป็นพักเท้านะครับ นี่เราก็ถอดพวก แฟริ่งออกแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าโครงรถตรงนี้นะครับ มันล้มมาแล้วก็มันหุบเข้าไปนะครับ เวลา ตกหลุมนะครับ หรือโช้คมันยุบตัวนะครับ มันก็จะมาเสียดสี กับ ตรงนี้นะครับเนี่ย ฝาครอบ ฝั่งจานไฟฝั่งนี้นะครับเนี่ย ตรงนี้จะมีใบพัดลมด้วยนะครับเนี่ย เพราะว่ารุ่นนี้ ไม่มีหม้อน้ำนะครับ พอดีมันล้มมาฝั่งนี้แล้วก็ทำให้เหล็กชุดนี้นะครับ มันบุบเข้าไปนะครับ เวลาโช้คมันยุบตัวนะครับ ก็มันจะมาทำให้ ตัวนี้นะครับสึกหรอนะครับเนี่ยหรือเบียดนะครับ ทำให้โช้คเนี่ยมันเบียดแล้วก็ไม่นิ่มนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดัดนะครับ ถ้าใครมีแก๊สนะครับ ก็เป่าเป่าแล้วก็ ดึงออกมานะครับ ตอนนี้ผมไม่มีแก๊สนะครับ เดี๋ยวผมก็จะใช้วิธี หาวิธี ก็มี หลากหลายวิธีนะครับ แล้วแต่เราจะคิดทำนะครับ วันนี้ผมก็จะใช้ เหล็กที่หนาหน่อยนะครับ ใช้ความสามารถเท่าที่ตัวเองทำได้นะครับ ผมก็จะสวมเข้าไปแบบนี้นะครับ หาเหล็กหนาหน่อยครับ สวมเข้าไปในร่องนี้นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม แล้วผมหาแป๊บหนาๆนะครับ สวมเข้าไปอีกทีหนึ่งแบบนี้นะครับ แล้วก็ จะดึงนะครับ ดึงดัดออกมาครับ ดัดออกมาฝั่งนี้นะครับ ถ้ามีแก๊สนะครับ มีแก๊สก็เป่านะครับ มันจะได้อ่อนนะครับ อ่อนแล้วก็ดึงง่ายนะครับ อันนี้ผมไม่มีแก๊สผมจะใช้ความสามารถในการ ใช้แรงดัดออกมาอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้แรงดึงงัดฝั่งนี้ครับ ถ้า เป็นแป๊บที่ยาวหน่อยก็จะได้เปรียบนิดนึงนะครับ จะได้ออกแรงไม่เยอะนะครับ ตอนนี้ก็หาเหล็กหนาๆหน่อยนะครับ เหล็กตันนี่เป็นเหล็กตันนะครับเนี่ย สวมเข้าไปแล้วก็ดึงออกมาครับเนี่ย ดัดโดยแบบไม่มีแก๊สนะครับ เดี๋ยวออกแรง สักปื๊ดสองปื๊ดนะครับ ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ อึบชึบ นะครับโยกแล้วครับเนี่ยโยกยืดออกแรงเยอะแล้วใช้สองมือครับ
บอกให้โอนเงินให้100
ฮะ
บอกให้โอนเงินให้100
โอนตัง นี่ครับก็จะเป็นสกูปปี้รุ่นนี้นะครับ รุ่นเดียวกันนะครับถ้า ส่วนมากถ้าล้มนะครับ มันก็จะเป็นจุดนี้นะครับเนี่ย ดัดดึงออกมานะครับ มันจะไม่ชนฝาครอบนะครับ เป็นรุ่นเดียวกันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดัดนะครับ จะโอนตังค์ให้ลูกค้าก่อนนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เราใช้เหล็กแป๊บตัวนี้นะครับ ดัดออกมานะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับ มันก็ มีระยะห่างแล้วนะครับ เนี่ยระยะห่างที่เวลา โช้คมันยุบตัวนะครับ มันก็จะไม่ไปชนแล้วนะครับเนี่ย โช้คมันยุบตัวเวลาเรานั่ง2คน3คนตกลงตกหลุมนะครับ มันก็จะไม่ไปเบียด เป็นรอยแบบนี้แล้วนะครับ เนี่ย นี่เป็นชุดก่อนนะที่มันเบียดแหว่งออกเลยนะครับเนี่ย พอเราดัด เดี๋ยวผมไม่กล้าดัดมากนะเพราะว่าผมไม่ได้ใช้แก๊สนะครับ เดี๋ยวมันหัก จุดนี้นะครับ มีปัญหาอีกก็แค่ มันไม่เฉียวนะครับ แล้วมันไม่ไป กิน ตรงนี้นะครับ มันก็โอเคได้นะครับ ก็เอาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็ใส่ ตัวพักเท้านะครับ ประกอบ ชุด ฝาครอบฝาลิงอะไรลงไปนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แนะนำเทคนิคง่ายๆเลยนะครับ ในการดัด อันนี้โดยดัดโดยที่ไม่ใช่แก๊สนะครับ แล้วก็ ไม่ เป็นเหล็กที่ไม่หนาจนเกินไปก็ใช้ได้ดีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปหน้ามีคลิปดีๆ มีสาระนะครับ ก็จะ มาแชร์มานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ